สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับ เทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับจะเป็นเทมเพลต lower third ขึ้นชื่อแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นเทมเพลต lower third ขึ้นชื่อแบบมีรูปมีข้อความอะไรแบบนี้ครับ สามารถปรับแต่งเองได้ทั้งหมดเลยนะครับ เปลี่ยนรูปเองได้อย่างง่ายเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูครับว่ามันปรับแต่งยังไง มันปรับอะไรได้บ้างครับ เดี๋ยวไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับอันดับแรกมาถึงนะครับให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้ให้เรียบร้อยก่อนครับลิงก์ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปนี้นะดาวน์โหลดให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการแตกไฟล์แบบนี้ส่วนรหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมมุมจอนะเพื่อนๆดูไปเรื่อยเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีรหัสขึ้นมาเอารหัสทั้งหมดเนี่ยมาใส่กดตกลงแล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆทำการติดตั้งฟอนต์สองตัวนี้ก่อนนะอ่าแล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้แล้วก็ไปที่โปรแกรม Premiere Pro นะแต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่าไฟล์เทมเพลตตัวนี้ครับสามารถใช้ได้ในโปรแกรม Premiere Pro เวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปนะ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ใช้ได้ทั้งหมดต่ำกว่า สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่น่าจะใช้ได้นะไปที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับมาที่ Premiere Pro นะให้เพื่อนๆหาแถบกราฟิกด้านบนนะหาคำว่ากราฟิกแล้วก็ให้เพื่อนทำการลากคุมไฟล์เทมเพลตของเพื่อนที่โหลดมาทั้งหมดเนี่ยลากมาใส่ในนี้แล้วก็รอกระพริบนิดนึงอ่ามาแล้วแล้วทำการเลื่อนหาครับมันจะชื่อว่า lower third อ่าสองตัวนี้นะสองตัวนี้วิธีการใช้งานเนี่ยลากลงมาที่ไทม์ไลน์ของเราได้เลย เดี๋ยวผมจะลากมาทั้งสองตัวเลยนะรูปแบบของมันเนี่ยมันก็จะเป็นแนวๆประมาณนี้นะสามารถปรับแต่งได้เยอะมากเออนี่ครับโหยอย่างเยอะไฟล์เทมเพลตตัวนี้ครับผมทำมาในขนาด โฟร์ เค นะถ้าเกิดเพื่อนไปใช้ในโปรเจกต์ที่เล็กกว่า โฟร์ เค นะลากคุมทั้งหมดนะครับแล้วก็คลิกขวาเลือกคำว่า set to frame size ก่อนนะมันจะได้พอดีกับโปรเจกต์นะแล้วให้เพื่อน import รูปของเราเข้ามานะ import รูป import รูปอ่าเอารูปไหนดีรูปนี้แล้วกันอ่ะ วิธีการใส่รูปเนี่ยก็คือเราเปิดดูรูปของเราเราจะเอารูปไหนเนี่ยให้เพื่อนลากมาใส่ในนี้ลากมาใส่ในนี้เลยตรงที่เขียนคำว่าเปลี่ยนรูปนะพอลากมาใส่แล้วเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนให้เราทันทีแบบนี้เลยนะเออสวยงามแล้วก็ถัดลงมาครับตรงนี้ครับจะมีคำว่าขนาดรูปครับนี่ครับลองปรับดูได้นี่ครับเออ ปรับเล็กใหญ่ได้หมดนี่ ตำแหน่งแกน x อ่าลองเลื่อนดูแกน x นี่ครับเลื่อนตำแหน่งได้ตำแหน่งแกน x แกน y ขนาดวงกลมขนาดวงกลมเนี่ยก็คือขนาดของไอตัววงกลมนี้เนี่ยจะเล็กจะใหญ่ได้หมดนะ เอออย่างนี้ก็ได้หรือจะเอาให้ห่างหน่อยหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ ขนาดขอบ อ่ามันก็เป็นแบบขนาดความหนาเออลองปรับกันได้นะสำหรับตัว โลโก้ สีของวงกลมเนี่ยจริงๆก็เปลี่ยนได้อะก็ลองเปลี่ยนดูใครจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ลองเปลี่ยนนี่ครับเปลี่ยนละอ่าแต่ผมเอาสีขาวแล้วกันแล้วก็ถัดลงมาครับตรงนี้จะเป็นการใส่ชื่อ ผมจะพิมพ์เป็น J A C K S O N แจ็คสันหวังอ่า เขียนถูกไหมน่าจะถูกแหละ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์อ่าอย่างเท่ แล้วก็ขนาดฟอนต์อะไรเงี้ยเปลี่ยนได้หมดเลยนะแล้วก็สีข้อความอะไรเงี้ยตำแหน่งข้อความเปลี่ยนได้หมดถัดลงมานะครับตรงนี้ครับอ่าก็ลองเปลี่ยนข้อความอ่าผมจะเปลี่ยนเป็น artist อะไรอย่างงี้แล้วกันนะ ก็มั่วๆไปนะ ตรงนี้ <laughs> แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ อ่าประมาณนี้แล้วก็ขนาดข้อความก็เปลี่ยนได้นะแต่ผมอาจจะไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่ามันโอเคแล้วอะผมว่าโอเคแล้วแล้วก็สีข้อความเนี่ยเพื่อนๆก็เปลี่ยนได้นะ แล้วก็ตำแหน่งข้อความผมจะเลื่อนลงหน่อยนึง เลื่อนลงนิดนึงประมาณนี้อ่ะเป็นไงสุดยอดไหม แล้วก็ขนาดพื้นหลังเนี่ยครับปรับได้นะอันนี้จะเป็นขนาดพื้นหลังของตัว ไอตัวข้อความนี้นะเออลองปรับได้ แล้วก็ขนาดพื้นหลังตรงนี้เนี่ยมันจะมีสองส่วนนะสำหรับขนาดพื้นหลังเนี่ยไอขนาดพื้นหลังที่มันติดกับข้อความนี้เนี่ยมันก็จะเป็นของข้อความนี้แต่ไอขนาดพื้นหลังของตัวนี้เนี่ยมันเป็นขนาดพื้นหลังใหญ่นะ อ่าเพื่อนๆลองปรับดูนะครับ ปรับดูได้เออ ผมอาจจะปรับไว้ประมาณนี้อ่ะแค่นี้ก็โอเคแล้วแล้วก็ ความโค้งครับตรงนี้ครับลองเลื่อนดูเลื่อนไปซ้ายสุดเนี่ยมันก็จะเหลี่ยมๆใช่ไหมอ่าถ้าเลื่อนไปขวาขวาหน่อยเนี่ยมันก็จะมีแบบมนๆโค้งๆอย่างนี้นะถัดลงมาครับตรงนี้ก็จะเป็นสีนะครับจะเป็นสีแบบไล่สีนะเพื่อนๆสามารถตั้งสีได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะตั้งเป็นสีประมาณนี้ลองดูนี่ไงสวยงามไหมอ่าประมาณนี้ หรือจะเอาประมาณนี้แนวแนวนี้ดีกว่าอ่าแล้วก็ไอตัวข้อความนี้เนี่ยผมจะเอามาดูดสีตรงนี้ไปเลยดูดสีนี้ไปเลยไงสวยงามแล้วก็ตำแหน่งสีเนี่ยสามารถเลื่อนได้นะแต่ผมอาจจะไม่เลื่อนแล้วเพราะว่าโอเคละแล้วก็เงาตรงนี้ครับจะเป็นเงาโดยรวมเพื่อนๆสามารถปรับเงาโดยรวมได้ทั้งหมดเลยนะตรงนี้ปรับได้พอเราปรับแต่งเสร็จแล้วเนี่ยกดที่ตัวเทมเพลตนะแล้วก็มาที่ Effect Control ครับ กดที่ Motion ทำการย่อขยายได้ตามใจชอบเลย อ่าประมาณนี้ จะวางไว้ตำแหน่งไหนเนี่ยวางได้หมดเลย อ่าแล้วเราก็มาลองดู ตอนเริ่มมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นประมาณนี้ฟึบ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  อ่า เป็นแนวแนวนี้นะ แนวแนวนี้นี่ ใครอยากจะขึ้นชื่อขึ้นข้อความใส่รูปอะไรยังไงเนี่ยลองไปปรับแต่งกันได้อันนี้ตัวแรกนะแล้วก็ตัวที่สองครับจะเป็นแนวแนวประมาณนี้การเข้ามันก็จะเป็นประมาณนี้ฟึบ นี่อ่าจะเป็นแบบตัวเรียบๆสักหนึ่งตัว อ่ะเราจะมาปรับแต่งมันกดที่ตัวมันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะ ใส่รูปแล้วกันอ่ะวิธีการใส่รูปก็คือลากมาใส่ตรงนี้ได้เลยนี่เป็นไง แล้วก็ขนาดรูปอ่ะเราลองปรับดูขนาดรูปนี่ตำแหน่งแกน x แกน y อะไรอย่างเงี้ยได้หมด อันนี้ก็คือขนาดพื้นขอบอ่าลองปรับดูก็เหมือนกับเป็นแบบขนาดกรอบมันอะขนาดขอบมันอะเออเพื่อนๆลองปรับดูได้ใครอยากได้เยอะได้น้อยอะไรอย่างเงี้ยลองปรับดูได้ สีขอบหนึ่งกับสีขอบสองเนี่ยมันเป็นแบบไล่สีนะเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้อ่าผมจะเอาแนวไหนดีแนวแนวนี้แล้วกันแนวนี้แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีตัวนี้ดีไหมอ่าประมาณนี้ก็โอเคแล้วก็ข้อความอ่ะเราก็ลองเปลี่ยนดูก็ใส่ชื่อเปลี่ยนชื่อกันไปนะแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ อะไรประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็สีข้อความก็เปลี่ยนได้นะขนาดข้อความสีพื้นหลังอ่ะสีพื้นหลังเนี่ยผมจะไปก๊อปไอ้สีตัวด้านบนเลยสีหนึ่งก็ก๊อปสีหนึ่งสีสองก็ก๊อปสีสองนี่เป็นไง แล้วก็ข้อความที่สองอ่ะผมก็จะเปลี่ยนฟอนต์เป็นฟอนต์นี้แล้วก็สีข้อความเนี่ยผมก็จะไปดูดสีสักสีหนึ่งจากด้านบนเป็นสีอะไรสีม่วงอ่ะสีม่วงก็สวยดีแล้วก็ความกว้างพื้นหลังอ่ะความกว้างก็จะเป็นความกว้างของมันนี่ครับ เพื่อนๆสามารถเลื่อนได้เออหรือว่าถ้าเกิดฟอนต์ตัวใหญ่ไปผมจะลดฟอนต์หน่อยหนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โอเคไหมโอเคอยู่แล้วก็ขนาดพื้นหลังเข้ามาหน่อย อ่าสวยเลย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  แล้วก็ล่างสุดเนี่ยจะเป็นเงาเงาก็จะเป็นเงาโดยรวมทั้งหมดนะอ่าเพื่อนๆสามารถปรับแต่งได้ตามปกติเลย แล้วก็พอปรับแต่งเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆครับกดที่ตัวเทมเพลตมันนั่นแหละแล้วก็มาที่ Effect Control ครับกดที่ตัวมัน Effect Control แล้วก็มาที่ Motion ทำการย่อหรือขยายตามใจชอบแล้วก็วางในตำแหน่งที่ต้องการได้เลยผมจะวางไว้ตำแหน่งนี้อ่ะลองเพย์ดูประมาณนี้ ฟึบนี่ เออสวยงามสวยงามสวยงามไอ้รูปตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะไปใส่เป็นโลโก้บริษัทโลโก้อะไรก็ช่างใส่เป็นรูปอะไรก็ช่างใส่ได้หมดเลยนะหลายๆคนเนี่ยอยากได้แบบนี้กันเยอะมากทักมาหาผมเยอะมากๆว่าอยากได้ lower third ขึ้นชื่อแบบมีรูปนะผมจัดให้แล้วนะเออลองโหลดไปใช้กันได้นะหรือบางคนอาจจะยังไม่ได้ใช้ตอนนี้เนี่ยก็สามารถโหลดไปเก็บไว้ก่อนได้เลยนะการปรับแต่งทั้งหมดเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะแล้วก็ตัวเทมเพลตตัวนี้เนี่ยสามารถยืดหดได้อิสระเลยนะใครอยากขึ้นนานขึ้นช้าขึ้นเร็วขึ้นอะไรยังไงเนี่ยเพื่อนๆสามารถดึงยืดเข้ายืดออกหดเข้าหดออกได้หมดเลยนะสำหรับเทมเพลตตัวนี้นะก็จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะครับใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับฝากเพื่อนๆทุกคนคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้หน่อยครับว่าคลิปนี้มีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนชอบไม่ชอบยังไงครับหรือใครอยากได้ไฟล์เทมเพลตแบบไหน อยากได้ปรับตั้งค่าแบบไหน อยากได้แบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคอมเมนต์มาเลยนะแล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมีไฟล์อะไรเจ๋งๆมาแจกหรือผมจะทำคลิปสอนอะไรนะครับฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ